สวัสดีพี่น้อง ชาว ที เอ ซี ทั้งหลาย ผมตะนะครับ รุ่นที่ สิบห้า กลุ่มที่ สิบเก้า ขณะนี้ฉันอยู่ที่ฟาร์มกินนารี ได้มาทำงานที่ฟาร์มกินนารีประมาณหนึ่งปีแล้ว ดูเอาสิ ให้ตายสิพี่น้อง นี่คือกินนารีทั้งหลาย ไม่มีตัวผู้เลย กินนารีก็ต้องคงมีแต่ตัวเมียสิ ให้ตายสิ ซาร่า งานอะไรจะสบายขนาดนั้น ให้ตายสิ ใครที่จะมาทำงานที่อิสราเอล ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกลุ่ม ที เอ ซี พี่น้องทั้งหลาย กดติดตามเพจตาอิมแซ่บของผมด้วยนะครับ เพื่อสร้างความฮา ไม่บ้าก็เมียป๋าละพี่พี่น้องให้ตายสิ ดู นี่คือไข่กินนารี ใครจะแลกก็แลกใครจะขายก็ขาย อันนี้ก็พูดเล่นไป ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ ไปก่อน สนับสนุนโดย ช็อกโกแลตตาฮิปโปโคเตปัส